ตั๋วกันคักแท้ โอ้ ดึงทั้งทีก็บ่เอาโตส่ำสองฝ่ามือนี่เนาะ โอ้ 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 โตปลา กินคำเดียวก็เบิด
ฝูงปลาน้อยนี่หว่า ไพปลาเนี่ย
ฝูงปลาน้อยหลาย ปลาน้อยหลาย ขึ้นอยู่ทางพุ้นก็แม่นวะ ปลาน้อยอะ
ไพปลาอย่างแท้ เอ้ย ลุงแหลม มันแม่นไพปลาอย่างนั้นนะขึ้นนะ ปลานิลดิ
แม่นบ่
หมดนี่คันนะ ไปยุ่งย้อนแล้วเนี่ย
เอากินอีก <laughs> กินอีกซั่นดอก เอ๊ะ ทันได้วาง เอ๊ะ โตใหญ่ๆ แหม ให้ได้เหยื่อยาวๆ อะ นี่เหยื่อ
โอ้ย ไปแล้ว ดึงไปก็ดึงไป ไป ไป
มันดึงแฮงเติบกว่า ดึงขี้กระเดียนดิ
เอ้า ขี้กระเดียนมีตัวเดียวเลยนะ
โอ้ย เรียบร้อยแล้วซั่นนะ
โอ้ ไปปลดนี่ก่อนเด้อ
นั่น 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 มีสองไง โอ้โห
ดึงเลย ดึง ก็ตีไกล
มันกินขี้เกียจหมดละ
มือเดียว
เรียบร้อย
คุยกันเป๊ะ คุยทำกัน
ทอด 2 นิ้ว
ประมาณนี้ ไซส์ 2 ไซส์ 2
ไซส์ 2 2 นิ้ววะติ บ่แม่น 2 โลอะ โอ้ เติบเอา
มีขีดหน่อยนึง มีหน่อยนึง
เป็นขีดทุนนั่นน่ะเนี่ย
โอเคบ่
โอเค
จะถ่ายคนนะ ถ่ายแต่ปลานะ
เดี๋ยวลูกสาวเห็นดิ ลูกสาวเห็นนะ
โอ้ ผู้เฒ่าแบบนี้ยังตกปลาอยู่เนาะ ว่าอยู่อะ
โอ้ เขาว่าเก่งฮะเนี่ย
ดีแล้ว
แต่เขาว่าเก่ง เก่ง เก่งนะ
ทิ้งเบอร์ได้นะ
รุ่นนี้น่าจะเข้าวัดเข้าวาแล้วว่า คนเบิ่งก็อยู่ว่า แต่พอไปไงก็ให้โม้ขึ้นมา เจ๊กอะ
โอ้ย หนุ่มเฒ่าเขาเบิ่งเบิดนะ
เนาะ เนี่ย ถ้าไปให้ดึงอะ
โอ้ ค่อยหายไปจัง อยู่ข้างในเบ็ดตั้ง 50 60 ลังเลย สี่คนอ่ะ
อ๋อ
หมด บ่ถ่ายลงเล่นๆ เบิ่ง ลงเพจ ลงยูทูบอะ ได้เยอะค่าเหยื่อปลาดีนะ
เขาจะให้เฮาทางไหนล่ะ
ฮะ
เอามา เขาจะให้เฮา
มันบ่ได้ลงต่อเนื่องเด้
เออ ลงต่อเนื่อง ให้ลงต่อเนื่อง
เขาเฮ็ดจังได๋วะ เงินจะเข้ามาหาเฮา
ฮะ มัน
ไปเรื่อยจนแบบว่า
ผ่านกฎ
สำเร็จอันของเขาวะ
ผ่านกฎ มีกฎสามสี่ข้อ
อันเจ้าบ่เล่นไอ้ให้ลงยูทูบเอาหั่นก็ได้ ก็ไอ้
<coughs>
ลงเฟซบุ๊กที่ว่าหั่นนะ
เพจ
เพจที่ว่าไอ้สร้างรายได้นะ
เจียว
เออ น่าดีกว่า มันได้เงินเร็วกว่ายูทูบอีกอะ แต่ยูทูบนี่ของมันเป็นแบบ มันก็อีคือกันกับยูทูบนะ
คนเบิ่งหลายยูทูบนะ
อันนี้บ่มี มันบ่มีคอนเทนต์
เอ้า บ่ต้องอยากอาย สังใดก็เป็นปลานะ
<laughs>
<laughs>
โอ้ย ปลาบ่ได้กินเบ็ดดอก มันเกาะข้างขึ้นมา
ตัวใหญ่ตัวน้อยก็ปลาคือกันนะ
ปลาขึ้นมาเปลี่ยนเนี่ย มันเห็นมันเงียบโดนแล้ว บ่ดิ้นบ่เนี่ย โอ้ย ปลาน้อยเข้าเนี่ย ฝูงปลาน้อยเข้าเนี่ย ไข่ปลาน้อย บ่ขาดดอก
เอา เอา เอาเลย เอาเลย โอ้ คันคือโกงจังแท้ล่ะ โอ้ ฮะ คันคือโกงจังแท้ เออ
รู้จักปลากัน
บ่ต้องเห็นโตก็รู้เลยบ่
ออกมาเห็นแต่กำเนิดครับ ครับผม หลุดครับ
โอ้ย ใหญ่กว่าเนี่ย บ่แม่นแม่ไข่ตินั่นล่ะ ไข่หรือ กินเหยื่อจนอิ่มแล้ว เคยกินเบ็ดติ
โอ้
ตายแล้ว จะดังในยูทูบเลยนะ ทีเนี้ยนะ
อยากออก อยากออก เออ ถึงแล้ว ถึงแล้ว
เอาได้ เอาได้
เห็นไหม เห็นไหม เอาเงี้ย
อ๋อ
โอ้ มันนี่อยู่ดีจัง
ให้มันกลุ้ย
โอ้ย ปลาป้องไก่อะ อยู่คือเก่าอะ เข้าใส่ได้ตัวนะ ได้บ่
นี่มีคนติดตามแล้ว
ปกติมันนี่แหละ
ขายเวลานะมันนะ ขายบ่ ค่อยนะ 20 บาทนะ ไป เอาเป็นไม้แต่เมื่อวานนี้ก็จะเอากินกำไรแล้วเข้า 40 ให้ 60 ไปเลยสิ ได้ 100 นึงอะ
เขาว่า 60 เขาให้ 100 นึง
เขาอีว่าเขาเลยกันได้ เอาเขาเดี๋ยวมาหันเหรอ
เขาก็ขาย
เขาเอาตัวเดียวเนี่ย 20 บาทเนี่ย ตัวเมื่อกี้นะ
มันจะเป็นเงี้ยหรือปาล์มกันแล้วเข้าเงี้ยไป
เออ ดีใจอะไร <laughs> ลืมควงเหยื่อไหม
ได้สามเป้าแล้ว นี่นะ
<laughs> โอ้ย มันบ่ซ้ำนี่ดอก คันลงไว้ตลอดอะ
อันไม่ต้องไปเป็นค่อยนะ อันนั้นทำเนี่ย โอเคปะ
เอามาก่อนไงว่าป่า
อ่ะ ลมอย่างแฮงมา เท่าไหร่ทีเนี้ย แรงมา เอาจัก 5 โลดิ เบิ่ง 5 โลก็เอาละ
คนซื้อดีใจ เพราะว่า 60 บาทเป็นยกกันตั้งดีใจคนซื้อ
ยิ้มเปื่อยๆ อย่างกูเคี้ยวแหละ แค่เอาไปถึงใจไว้อะ
ไปเอาถุง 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 ลุกขึ้นไป เที่ยวมากิน ว่ามันได้ตกไปครึ่งรู้
ป่าอยู่ใครอะ
แต่ส่งมันคือได้หลายอยู่ เพราะว่าปลาตะเพียนมันหลายตัวเด้ ปลาน้อยๆ นะ เออ
ทำงานก่อน มันเข้าแล้ว หาเงินมาซื้อเหยื่อก่อน ติดตาคนยังตกปลาขายก็ยังได้ซื้อเหยื่อละ 100 ว่าเนาะ แต่ที่แบ่งให้จาก 40 บาทก็ยังได้เลย ค่าจะส่งเนี่ย โอ้ย น่าจะได้เนาะ
ค่าใส่ถุงยังเอา 40
บ่เห็นใจเฮา เฮาติดเบ็ดหน้าหลับมาเอง เช้าอาทิตย์นึงนี่ไม่ใช่นะ
คิดว่าเออ เราบ่มีงานเฮ็ด
เออ ช่วงนี้ตกงานอยู่แล้ว จ้าง
ได้มีตังค์ซื้อเหยื่อมาตกปลา มีตังค์เติมน้ำมันรถมาด้วย
แม่น
อันนั้นเบ็ดตัวอยู่ว่ามีอยู่แล้วก็แบ่งๆ แกใช้ได้ก็ได้ เดี๋ยวขายปลาได้เดี๋ยวเอามาให้ดอก
เอาเบ็ดเข้าไปใส่เลยครับนะ
ขอเปลี่ยนเบ็ดใหม่ เบ็ดใหม่ เบ็ดมันตาก็บ่เคยตอนนี้เบิ่งนะ บ่เคยดึงเลย ย่านเนี่ย ดึงตัวใดก็ตายตัวนั้น ดึงตัวใดก็ตายตัวนั้นน่ะ เบิดเลย บ่ดิ้นเลยเบ็ดอ่ะ ถ้าเบ็ดบ่ติดนี่ โห ดึงอยู่นั้นเบิดมือ เบิดมือ
อ้าว เสียงเรือเครื่องอยู่ไหนวะ คือบ่เห็นเรือ
ออกมา เอาลงมาเนาะ อ้าว ดึงให้ครบ
มาแล้ว น่าจะปลาแล้ว
บ่
แม่น เดี๋ยวหุบกันแล้วก็
นี่ นี่ไง
ขายไป แบ่งกัน มา
นี่
นี่พออยู่เก้าที่พอเลย
ตัวใหญ่มันบ่ให้มันเข้าเสีย
ย่อยค่อยคงไกลๆ นะ ไม่ตี ปลากินอยู่ใกล้นะ
ปลากินอยู่ใกล้ๆ เลยวะที่
คล้องอยู่ไกลๆ ปลากินอยู่ที่สองตัว มันสองเนี่ยมันดึงกันอยู่เลย ซ้ายขวาอยู่วะ ให้หมอ ออกไปไกลๆ อ่ะ โอ้ย มาแล้ว
ไปไกลเด้อ อย่ามาจอดอยู่นี่เด้อ ปลาไล่ปลาค่อยหนีเบิด
เอาไม้สร้างมาได้เป็นตาย้าน เสียบมัน โอ้โห
<laughs>
เอ้า บ่เอาไฟเลียมาที่มือตัดที่ที่ โอ้โห
โอ้ เจ๊ขี้ขลาด
เอาไปตัดไม้ฮวกร้อยลำก่อนก็ล่ะ
ได้บ่ว่าซั่น
ได้อยู่ครับ ได้อยู่
ได้พอขายอยู่
อยู่ที่นี่ตาเราอีกขายอยู่นะ ขายบ่
ตอนนี้ไซส์ครึ่งโลก็มีครับ
เลยมาซื้อปลานะ ขายบ่นะ
เอ้ย โอ้ ขายที่อยู่โน่น หัว ซื้อที่อยู่พุ่นเลย
กลับไปไปครัวเองนี่
แต่คนซื้อ คือซื้ออยู่โคกพุ่น <laughs> เอามาเข้าว่าขายล่างก็เลยกันเลย
มาซื้อนี่ มาซื้อเด้อ
มาซื้อกันดอกว่าไปกินได้ก็ดอก เหมือนปลากินแล้ว ไปปิ้งไว้น่ะ ย่างไว้ ไปแกงแน่ตอนนี้นั่นนะ ต้มอะไรก็บ่ว่า
ครับ
อยู่คือเก่า
มีเจ้ ขี้มาหรือวะ มันปลาเน่าในเรือเจ้ ปลาเน่าในเรือวะ มันเช้าก็ได้กินอยู่บ่ล่ะ
อาจสิเป็นไปได้
เอ้า เฮ้ย มันขี้ที่นี่
นั่งดีเลย
และแล้วก็มุ่งตรงมาตรงนี้
นี่นะ เนี่ย เสียบมาเรียกเขียวๆ นี่นะ ตักนี่ละ
ไม่ไปท้ายแล้ว ลูกใหญ่ๆ ลูก
ลูกใหญ่ๆ ตัวใหญ่
ๆ ปลาตัวใหญ่ๆ เลย
เออ
กดเขาเนี่ย กดเอาให้เบิ่งเหนือเสีย ล็อกลั่นแล้วละ
ให้ได้แล่นนำคันเบ็ดมันไหม
ข้างในนี่ไม่ต้องห่วงแล้ว กดไปเรื่อยได้ไหม เอาจะไปทางเบิด
บ่
บ่ขาไป ขาเหล็กขาจันทร์น้ำเลย
บ่
โอ้ หนัก อยู่ในหุ้นก็เอาขาเป็นน้ำ
โอ้ ไม่เห่าดิ
อันตราย
อันตรายยัง
เอาขาลวกไปล่างแล้วนะ
ไปรถ ขาไปหรอก
ดูให้ 4 โมงก่อน ก็เขาบอก 4 โมง
4 โมงแล้ววะ
4 โมง
3 โมงกว่า
เอาไปยา
เพื่อนเบื่อเดี๋ยวเราไปนะ
อีก 7 นาที
รถไฟไป มันใส่เบื่อเดี๋ยวตัวตั้งเก่งใจ
โอ้ บ่แกะยากดอก บ่แกะยากดอก แกะชิ้นเดียวเท่านั้นน่ะ
มันสุกอยู่ สุกเนาะ ไปมื้อนึงก่อน ถ้ามีโอกาส เสาร์อาทิตย์ก็จะได้หยุด เรียกราชการเนี่ย ให้กับว่าเขาเป็นรับราชการมาละ หยุดเสาร์อาทิตย์ ตกปลา
โอ้ เขาก็ดีใจแล้ว อุตส่าห์ อุตส่าห์เลยนะนี่ มามื้อได้อะ
มาทุกมื้อเลย ย่านปลามันเบี้ย
ถ้ามึงกดค่อยไม้นี่นะ ขอไม้นี่ก็พอละ รับรองชัวร์ 100%
มาได้ทุกมื้อ เป็นตะไคร่ว่าเป็นเดี๋ยว ว่าเจ้าก็จะบ่เหม็นขี้เจ้าของเจ๊บ่ เหม็นขี้เก่า มีแต่ขี้เก่าหลายกว่า
อยู่ขี้เก่าก็ได้ขี้เก่าเนี่ยนะ
โอ้ ขี้เก่า อันนั้นน่ะเด้ ยามของมึงมันก็แบบว่าแปลกๆ อยู่หินฟ้าหินเด้
บ่
ผาหินมันย้ายออกมาเรื่อย ย้ายออกมาเรื่อย ย้ายนำมานำตา เอ๊ะ หมานี่ก็นอนเล่นดีจังเว้ย
หมู่ทะเบิกตินะ นี่
มันเป็นไม้อะไร
ฮะ แม่นบ่ แม่นมงบ่ แม่นบ่
กะนอนเล่นนี่นะ กะนอนคืนนะ เว้ย นอนแล้วพรุ่งนี้แข่งนี่ เสาร์อาทิตย์นี่บ่ต้องห่วงไงนะ
ไปหาบ่อนนี่นะ หาบ่อนลงนะ
เออ กะมามื้ออื่นเด้
ครับ
มื้ออื่นขึ้นมาตอนบ่าย 2 บ่าย 3
โอ้ มื้ออื่นสิบ่ได้เอาเต็นท์มานำติเนี่ยซั่นน่ะ
มานอนยาวเลยแล้ว ผมไปนอนยาวเนี่ย นอนอยู่พุ่นน่ะ หญ้าตายแล้วนะ
บ่ ไปเอาไม้ตินั่นเด้
เข้าเป๊ะเลย โอ้ ฝีมือจังอะ ว้า เข้าล็อกเป๊ะ เออ นั่นแหละว่า
ตึ๊บ
แน่นอนจังอะ หนักกว่า โอ้ หักไม้ดูไม้แดงจีนะ ไม้ประดู่ ไม้มะค่า ฮากไม้ดีๆ นี่มือเป็นรอยนี่ซื้อที่นะ เออ ไปแจ้งนะ ฮากละ 15,000 ขายไหม ว่าอยู่นะ
แม่นติ
ลูกตัวงามๆ นะ โอ้โห ซื้อแพง ลูกผมแบบของร้าน คุณฮากไว้เหรอ เจ๊กินฮากงามๆ ซื้อแพง
ได้หยังครับเนี่ย ฮะ ได้แต่ไม้ติ
อ้าว ตัดไม้หลักว่าเห็นมันลอยอยู่
โอ้ เอาขึ้นมาติ ไปตัดไม้
ฮะ
ไปตัดไม้
เออ ตัดไม้หลักว่า
ครับ หลักบักถั่ว โอ้ย